คลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักคีย์ลัดที่ใช้บ่อยๆกัน สวัสดีครับ ผมพีทจาก iPitch Channel นะครับ ก็เจอกันในบทเรียนใน EP ที่ 7 แล้วนะครับ บทเรียนนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการใช้คีย์ลัดนะครับ หรือว่าคีย์ลัดที่ใช้บ่อยๆนะครับ คือผมเองเนี่ย list ของผมออกมานะครับ ก็ได้ประมาณ 20 ตัวนะครับ ซึ่งงานแต่ละแบบก็จะใช้คีย์ลัดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโดย basic ทั่วไปแล้วเนี่ย ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ คีย์ลัดทั้ง 20 ตัวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม คีย์ลัดกลุ่มแรกนะครับ จะอยู่ในตรงการ control ของเมาส์นะครับ อันนี้นะ ตัวแรกเลยนะครับ เราเรียนตัดต่อเนาะเราก็ต้องมีการตัดนะครับ ก็คือเครื่องมือ blade นะครับ ตัว B นะคีย์ลัดตัวแรก ตัวที่ 1 คือ B นะครับ blade เอาไว้ตัดเนี่ยครับ ตัดเป็นท่อนท่อนท่อนอย่างเงี้ยนะครับ คีย์ลัดที่ 2 นะครับ ก็คือ A ครับ A เนี่ยก็คือเปลี่ยนจากอะไรก็ตามนะครับ ให้กลายเป็นตัว selection นะครับ ก็คือเมาส์ทั่วไปนะครับ เอาไว้คลิกนะครับ เอาไว้เลือกนะครับ คีย์ลัดถัดมานะครับ ตัวที่ 3 ก็คือตัว R นะครับ ก็คือ Range selection นะครับ เครื่องหมายเนี่ยมันจะมีเมาส์แล้วก็จะมีแถบอันเล็กๆอยู่ข้างๆเมาส์นะครับ คือเราสามารถ drag เพื่อเลือกเป็นช่วงได้นะครับ ถ้าในช่วงนี้เนี่ย ถ้าเราจะปรับเสียงเนี่ย เราก็มายืดหดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือจะเลือกแค่เฉพาะช่วงของคลิปนะครับ คีย์ลัดตัวที่ 4 นะครับ ก็คือตัว P นะครับ ตัว P เนี่ยคือ position นะครับ อยู่ในแถบนี้เหมือนกันเนาะ นี่นะครับ position เนี่ย คือถ้าเราเลือกเป็น position แล้วเนี่ย ตัวเมาส์เราจะไม่มีหางนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็น select เนี่ย มันจะมีหางอยู่นะครับ แต่ถ้ากดตัว P ปุ๊บ เมาส์ก็จะกลายเป็นเหมือนสามเหลี่ยมอย่างเดียวนะครับ อย่างตัว position นะครับ ถ้าเกิดเราดึงคลิปขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมครับ ตัว timeline ของเราก็จะไม่เคลื่อนนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัว A นะครับ ก็คือตัว select เนี่ย ถ้าเราดึงขึ้นเห็นไหมครับ คลิปมันก็จะถูกเลื่อนกลับมา ก็จะมีประโยชน์ในกรณีที่แบบถ้าเพื่อนๆทำไทม์ไลน์ที่เป็น main หลักไว้แล้วเนี่ย เราไม่อยากจะให้ไทม์ไลน์มันเคลื่อนนะครับ ก็คือที่เราตัดไว้ด้านหลังเนี่ย มันไม่อยากให้มันเคลื่อนเข้ามาเนี่ย เราก็ใช้เป็น position นะครับ ในการดึงคลิปขึ้นไปเนี่ยครับคีย์ลัดตัวถัดมานะครับ ตัวที่ 5 ก็คือตัว V นะครับ ก็คือการ disable นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเราไปโดนเนี่ย ถ้าเราไปกด disable เนี่ย ตัวคลิปมันก็จะเป็นสีแบบจางๆลงนะครับ ก็คือตรงนั้นเนี่ยก็จะถูกปิดไว้นะครับ เช่นอย่างตัวถ้าอยู่ layer บนอย่างเงี้ยนะครับ ผมกด V ปุ๊บ layer นั้นมันก็จะถูกปิดไปนะครับ เนี่ยนะครับ layer นี้ถูกปิดปุ๊บ มันก็จะมองเห็นเป็นด้านล่างนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีอะไรอยู่ด้านล่างเนี่ย มันก็จะกลายเป็นจอดำๆก็คือเป็น background นะครับผม คีย์ลัดถัดไปนะครับ ก็คือ Space Bar ตัวนี้ใช้บ่อยสุดแล้วครับ ก็คือเวลาเราจะเล่น preview นะครับ เราเลื่อน playhead มาวางไว้ปุ๊บ เรากด Space Bar มันก็จะทำการเล่นคลิปนะครับ กด Space Bar อีกทีก็เป็นการหยุดนะครับ โอเค อันนี้นะครับ ก็เป็นคีย์ลัดที่ใช้บ่อยๆนะ ทีนี้จะมีเป็นพวกคำสั่งนะครับ ก็คือกดตัวพวก Command Option หรือว่าตัว ตัว Control นะครับ คีย์ลัดตัวที่ 7 นะครับ ก็คือ Command C นะครับ ก็คือการ Copy นะครับ ก็คือเราคลิก select อะไรเรากด Command C เนี่ย มันก็เป็นคำสั่ง Basic เนาะ ก็คือ Copy สิ่งนั้นนะครับคำสั่งถัดมานะครับ ตัวที่ 8 นะครับ ก็คือ Command V นะครับ Command V เนี่ยก็คือการกดวางนั่นเองครับ เนี่ยนะครับ อย่างเรากด Command C ตัวนี้ไปนะครับ พอเรากด Command V ปุ๊บ มันก็จะมีการแทรกคลิปอันเดิมนะครับทำซ้ำลงมาในไทม์ไลน์ที่เดิมนะครับ ถ้าเรา Copy ตัวที่ไม่ได้อยู่บนไทม์ไลน์นะครับ เป็น layer ที่อยู่บนๆไปนะครับ พอกดวางปุ๊บ มันก็จะวางอยู่เหนือตัวไทม์ไลน์หลักนะครับ ก็กลายเป็นตัว layer ลอยๆออกมานะครับ อันถัดมานะครับก็คือกด Option แล้วก็บวก Drag นะครับ ผม Option เนาะบวก Drag เนี่ยมันจะเป็นการ Copy เหมือนกันนะครับ แบบดึงลากออกมาเลยนะครับ สังเกตว่าตัวเมาส์จะกลายเป็นมีเมาส์บวกเครื่องหมายบวกนะครับ ก็คือการทำซ้ำออกมานะครับ ก็จะเหมือนลัดกว่า Command C Command V อีกทีหนึ่งนะครับ short key ที่ 10 นะครับ ก็คือ Command Shift V นะครับ Command Shift V เนี่ยมันก็คือการวางตัว attribute นะครับ พอเรากดวางปุ๊บ มันก็จะขึ้นเนี่ยครับ Paste attribute นะครับ ก็คือมันจะบอกว่าเรา copy attribute มาจากอันไหนนะครับ แล้วก็จะวางอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำ Command Shift V เนี่ย ให้เราไปเลือกคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะครับ ที่เราคิดว่าเราจะ copy attribute ของมันทั้งหมดนะครับ ก็คือการปรับแต่งทั้งหมดของมันเนี่ยมาไว้นะครับ ด้วยการกด Command C นั่นแหละครับ ก็คือเหมือน copy คลิป แต่ว่าเวลาเราจะกดวางนะครับ ให้เราคลิกที่คลิปถัดไปก่อนนะครับ แล้วก็กด Command Shift V เนี่ย มันก็จะบอกว่าเนี่ยเรา copy attribute ทั้งหมดเนี่ยมาจากคลิปไหนแล้วเราจะไปวางใส่คลิปไหนประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีให้ติ๊กเลือกว่าเราจะ copy ส่วนไหนไปบ้างนะครับ ว่าปรับแสง ปรับสี ปรับอะไรเงี้ยครับ ปรับเสียง ก็จะอยู่ในแถบนี้หมดเลยนะครับ ถ้าเราติ๊กเลือกทั้งหมดมันก็จะเหมือนโคลนการปรับแต่งเนี่ยไปไว้อีกคลิปหนึ่งประมาณนี้ครับ ก็สะดวกดีนะครับไอตัวคำสั่งอันนี้นะครับ คีย์ลัดที่ 11 นะครับ การใส่ Basic Title นะครับ กดเป็น Ctrl T นะครับ ก็จะมี Basic Title ขึ้นมาให้นะครับ อันดับที่ 12 นะครับ เป็นเรื่องของการปรับเสียงนะครับ ก็คือ Command ค้างไว้นะครับ แล้วก็ drag mouse นะครับ เวลาลองสังเกตดูนะ เวลาเพื่อนๆเลื่อนแถบเสียงนะครับ เพื่อปรับเสียงตรงนี้นะครับ มันจะแบบเลื่อนทีหนึ่งเนี่ย บางทีมันเลื่อนปื๊ดปาดปื๊ดปาดเนี่ย มันจะปรับไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันปรับละเอียดหน่อยเนี่ย ขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ก็กด Command ค้างไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ อันถัดมานะครับ ก็เป็นวิธีการปรับเสียงอีกเหมือนกันนะครับ ก็ไปเลือกนะครับ เลือกคลิปที่เราต้องการนะครับ แล้วกด Ctrl บวกกับลบนะครับ บวกกับลบนี้อยู่ข้างปุ่ม delete นะครับ ถ้าลบก็จะ ลดลงถ้าบวกก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ลองดูแถบ volume ข้างบนนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ อันถัดมานะครับ คีย์ลัดอันที่ 14 นะครับ ก็คือ Option บวกคลิกนะครับ ก็คือเวลาเราจะทำ keyframe ให้กับตัว timeline ของเสียงนะครับ ให้เรากด Option ค้างไว้แล้วก็คลิกนะครับ เนี่ยครับพอกด Option แล้วเอาเมาส์มาชี้แถวแถวแถบเสียงเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นที่หางเมาส์นะครับ เราคลิกไปเนี่ยมันก็จะขึ้นจุดเหมือน keyframe นะครับ แล้วก็จุดขึ้นมา 2 จุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลากเนี่ยครับ ก็จะทำ fade ของเสียงได้นะครับ สามารถเลื่อนได้นะ กด Option ค้างนะ คลิกคลิกคลิกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เป็นท่อนๆประมาณนี้นะ คีย์ลัดตัวที่ 15 นะครับ ก็คือ Command T นะครับ Command T เนี่ยเป็นการใส่ transition ให้กับตัวคลิปนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตรงนี้นะ ผม ลองแถบเขียวของผมนะ ก็คือแถบ Subscribe นะ กด Command T ปึ้ง มันก็จะเกิด cross dissolve หน้าและหลังของตัวคลิปให้เลยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะ หรืออย่างตัวอย่างอันนี้เนาะ ผมใส่เอฟเฟกไปแล้วนะครับ ก็คือตัว Ken Burn ที่ผมทำไปเนาะ ก็คือ มันก็จะมีการ fade เนี่ย fade เข้า fade ออกนะครับ ถ้าเรา ลบออกก่อนนะ เราลองกดดู ปึ้ง เนี่ย เหมือนถ้าอยู่ๆมันขึ้นมาเลย มันก็ดูไม่สวยนะครับ ผมก็ใส่เอฟเฟกต์ cross dissolve เข้าไปนะครับ กด Command T ประมาณนี้นะ ก็จะมีเรียกคำสั่งอันนี้ขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยนะครับ คีย์ลัดอันที่ 16 นะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการ zoom in zoom out ของตัวไทม์ไลน์นะครับ บางทีเนี่ยเราซูมเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้เนาะ มันก็ทำงานแล้วแบบพอเราจะเลื่อนไปอันหลังๆเนี่ยมันต้องเลื่อนนานนะครับ ให้เราทำการกดตรงนี้นะ Command ก็คือ Command แล้วก็บวกแล้วก็ลบนะครับนี่อันนี้นะ ก็คือ zoom in zoom out เป็น step เข้าไปนะครับ คีย์ลัดคีย์ที่ 17 นะครับ เกี่ยวกับไทม์ไลน์เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเรา ซูมเข้าไปลึกๆแล้วนะครับ เราอยากจะดูภาพรวมนะครับ ให้กด Shift Z นะครับเนี่ยครับ มันก็จะโชว์ภาพรวมทั้งหมดของไทม์ไลน์นะครับ อยู่ในหน้าจออันนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะ Shift Z นะครับ คีย์ลัดอันที่ 18 นะครับ เกี่ยวกับการเลื่อนตัว playhead นะครับในไทม์ไลน์นะครับ ก็คือตัว Shift กับ Arrow นะครับ ก็คือเราเวลาปกติเราเลื่อน Arrow เนี่ย มันก็จะ step ไปทีละ 1 เฟรมนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดเป็น Shift บวก Arrow เนี่ย มันก็จะกระโดดข้ามไปทีละประมาณ 10 เฟรมนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในงานละเอียดประมาณนี้นะครับ อันรองสุดท้ายเนาะ ก็คือ การทำ Speed Ramp นะ ก็คือ Shift B นะครับ ที่ผมใช้บ่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองจิ้มไปที่คลิปสักอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ มันก็ยังไม่มีแถบอะไรเนาะกด Shift B ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นเหมือน หั่นความเร็วนะครับ ด้านบนนะ แล้วเราก็สามารถยืดยืดหดหดตรงนี้นะครับ บน Playhead ตรงนี้เพื่อปรับความเร็วเร่ง speed อะไรเงี้ยได้นะครับผม ก็เป็นการทำ speed ramping ซึ่งผมก็ใช้อยู่บ่อยๆนะครับ คีย์ลัดตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นี่ตัวสำคัญเลยนะครับ ก็คือการ Export นะครับ ก็เป็นการแชร์ ถ้าอย่างในคำสั่งของ Final Cut เองเนี่ย มันจะเป็นคำสั่งชื่อว่าแชร์นะครับ เป็น share master file นะครับ คีย์ลัดก็คือ Command E นะครับ กดออกมาปุ๊บ มันก็จะ ขึ้นหน้าต่าง share master file อันนี้นะครับ แล้วเราก็มาปรับ setting ของมัน แล้วก็กด next ไปปุ๊บ เพื่อที่จะทำการ save ไฟล์ออกมานั่นเองครับผม ก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคีย์ลัดทั้ง 20 ตัวที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีคีย์ลัดอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe YouTube Channel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ